สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นวันที่เรา เผอิญไปได้เต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์โดมที่มีโดมแล้วก็มีห้อง นอนอยู่ข้างในนะครับ เป็นเต็นท์มือสองนะครับ ที่เราได้มา จากร้านมือสองญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวได้อะไรมาบ้างไอ้ตัวนี้เป็นเดี๋ยวให้ดูก่อนยี่ห้ออะไร อันนี้เป็นยี่ห้อ Coleman นะครับ ยี่ห้อ Coleman รุ่นอะไรพี่ อันนี้ wide screen two house two room นะครับ two room house ก็คือมี2ห้องนะครับ เวอร์ชัน3มีอะไรบ้าง เดี๋ยว แล้วก็มีอีกหอหนึ่งตัวนี้ จะเป็น อะไรนะไอ้พวกเสาเนาะไอ้พวกเหล็กดามโครงอะไรทั้งเนี้ย เดี๋ยวมาแกะกันดูว่ามันมีอะไรบ้าง ช่วยเปิดให้หน่อยดิ เดี๋ยว วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ เปิดออกมาก็จะมี
คู่มือ
อ๋อมีคู่มือด้วย มีคู่มือนะครับ โอเคคู่มือนี้ทำอะไรบ้างเดี๋ยว คู่มือที่ได้มาเป็นคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์มือสองที่มาจากญี่ปุ่นนะฮะ เราไปได้จาก
หนูเรียนภาษาที่สองเป็นญี่ปุ่นนะอ่านได้มั้ง
อ๋อเหรอ ได้เลยเดี๋
อ่านไม่ออก
ยวมาแกะกันเนาะแต่นี่ก็ เราก็ได้แกะดูบ้างแล้วแหละว่ามันมีอะไรบ้างตอนที่อยู่ร้านนะครับ คิดว่าน่าจะมาลองกางกันดู เดี๋ยวออกดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ ชิ้นที่หนึ่ง ออกมาอ่ะ ดึงออกให้หน่อยดิ นี่อะไร ตัวนี้น่าจะเป็นตัวห้องนอนไหม นะครับตัวนี้เป็นห้องนอน
นี่
ไหมตัวนั้นน่าจะเป็นตัว ผ้าเต็นท์นะครับผ้าเต็นท์หนึ่งได้อะไรอีกโอ้โหพับมาเราไม่ได้ พับดีเท่าไหร่ตัวนี้ เป็นพื้นไหมอ่ะ
หนูฟื้น
น่าจะเป็นพื้นนะครับ นี่หนึ่งหมดยัง
หมดแล้วเกลี้ยง
หมดแล้วมีอยู่กี่ชิ้นเนี่ยมีอยู่
สี่
4ชิ้นนะครับที่เป็นผ้า ส่วนผ้าอะไรเรายังไม่รู้เนาะเดี๋ยว จะมากางกัน นะจะมากางกันตัวนี้น่าจะเป็นพื้นนะครับ ลองดูดิเพราะว่าดูสีแล้วมัน
พื้น
ลองดึงออกดู
นี้ปู
น่าจะเป็นพื้นปูนะครับ เดี๋ยวมาไล่ เรียงกันนะ มาเปิดดูนะครับ คู่มือมาดูคู่มือ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ เสานะครับเสาโครงมีอะไรบ้างนี่น่าจะมี1 2 3อันนี้มี2อันนี้มี
สี่
2ตัวนี้มี1ส่วนตัวนี้ก็ อีกอันหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยว
นี่ไงมีเลขบอกอยู่
มีเลขบอกใช่ไหมเดี๋ยวเอา Google แปลเนาะน่าจะทำได้ ใจความสามารถนะครับนี่ก็จะมีโครงอย่างนี้ โอเคเนาะอันนี้เป็นส่วนของเสานะ ส่วนนี้น่าจะเป็นสเต็ปการกลางนะครับ โอ้ถ้าไม่มีคู่มือนี่เราก็น่าจะงมกันไปพอสมควรนะครับ อันนี้ไป ลองเอาเสามาแกะดิ
อ้าย
มีอ้อยด้วย <laughs> หนักพอสมควรนะครับ แกะดูเลย อ๋อ เอาออกทีละชุดได้ไหม ดึงออกมา
มันคืออันเดียวกัน
ช่วยกันช่วยกันครับ เอาดึงออกมาให้หมดกันดิ นี่เลยครับ นี่คือเสาทั้งหมด เขาน่าจะให้จำเป็นสีไหมลูก ให้จำเป็นสีน่าจะมี ก็เซตสีดำนะครับแล้วก็เซตสีอะไร
สีเทา
สีเทาแล้วก็สีน้ำเงินโอเค
แล้วก็มีอันเล็กอันหนึ่ง
อันเล็กอันหนึ่งก็จะเป็นคู่ใช่ไหม
เรือนเดียวกันก็ไม่รู้
น้ำเงินน้ำเงินหนึ่ง
อืม คนละอัน
เทาสั้นนะเดี๋ยวมาไล่กลางกัน
โอ้โหใหญ่เวอร์
จะต้องออกมาทางนี้ ดูดิจะล้มไหม นี้นะพังลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะต้องปักอีกนะครับแต่ว่า ให้ดูว่าส่วนที่ เป็นโดมครับนี่คือที่เปิดหน้าต่างออก3ด้านนะครับมีประตู ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้านะฮะ เข้ามาดูข้างในกันดีกว่าครับว่ายิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน อาจจะมองด้วยภาพมันใกล้ไปอุ้ย นะครับนี่ เปรียบเทียบกับคนนะครับนี่ ก็คือส่วนนี้นะครับ2ล็อกข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นที่ เหมือนแบบเป็นห้องโถงนะครับไว้นั่ง แล้วก็อยู่ในร่มเดี๋ยวเราจะมากางห้องนอนกัน นะครับ กางห้องนอนเป็นไงฝั่งนี้แล้วกัน แล้วครับทุกคน Coleman นะครับ เต็นท์โดม2ห้อง นะครับ เป็นห้องนอนกับห้องโดมนะครับ ก็เสร็จออกมาก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ความยาวไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะฮะ ความยาวไม่แน่ใจว่ากว้างยาวเท่าไหร่ยังไม่ได้วัดเนาะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ให้มาก็ เนื่องจากมันเป็น เต็นท์ที่เราได้มาจากร้านมือสองญี่ปุ่นนะครับ อุปกรณ์ที่ขาดหายไปคือที่เนี่ยครับมีดตอกนะครับ เราก็ต้องไปจัดหาเอา แล้วก็ส่วนตัวนี้มันก็จะเป็น ส่วนที่เปิดโล่งเนี่ยมันก็จะดึงมาเป็นกันสาดได้นะครับ แต่ก็ต้องไปหาขามาเพิ่ม นะ เรามาดูในห้องนอนกัน นะครับ อันนี้พื้นนี่ก็มากับเซตนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกพื้นตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะ จริงๆพื้นนี้น่าจะไว้ปูใต้ห้องนอนนะครับ แล้วก็เนี่ยครับดูว่าใหญ่แค่ไหน ส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็ ลองทาบลงแล้วนะครับ นอนเอานี้นะครับ เอาหัวเอาขามาทางนี้เนี่ยนะครับ เอาหัวไปทางนู้นเนี่ย จะอยู่ประมาณนอนได้สุดขาพอดี เพราะฉะนั้นก็น่าจะนอนได้1 2 3ก็คืออัดๆกันหน่อยเนี่ยหนึ่งครอบครัว4คนสบาย นะครับ ทะลุออกมาทางนี้นะครับ ทะลุออกมาทางนี้ส่วนที่เป็นหน้าต่างก็ เปิดไว้ก่อน นะแล้วก็จะต้องมีสมอนะครับ มาปักตรงนี้ไปด้วย สมอก็ต้องมาสมัครปัก แล้วก็ดึงเชือกรั้งไว้ด้วยนะครับ อันนี้ รีวิวกันแค่ พอประมาณนะครับสำหรับ Coleman นะครับ wide screen 2 room house นะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ UV Pro นะ ก็ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับสายแคมป์สายเต็นท์ที่จะออกไป เที่ยวไปแคมปิ้งกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้องที่เราสามารถ นั่งเล่นนะครับ มีเก้าอี้ โอเคครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ